สวัสดีจ้ายามมื้อแลงยายเพ็ญลงมาสวนผักอีกแล้วเด้อ อีตะเว็นสิตกดินละ แดงจึ่งเคิงแล้ว ค่ำยายเพ็ญลงมาหดผักเอาปุ๋ยใส่ หน่ออ้อยก็หลายแล้ว นี่ละบ่อน้ำยายเพ็ญนี่ ใส่เครื่องดูดขึ้น ปลาตะไคร้บ่อึด มีทางกิน <laughs> ดีแต่ว่ามีแนวบ่มีแนวต้มใส่แกงใส่ดูเท่านั้นล่ะ โอ้ยอดอ้อยหลายแล้วสิได้แกงอีกแล้วยอดอ้อย สิได้แกงอีกแล้ว กะหล่ำตัดเบิดแล้วมันยังแต่ใบมันกับเหง้า กะหล่ำเพราะว่า สิได้เก็บแหนงมันไปขาย เอาปลูกก่อนเห็นมันขาว มะเขือก็ขาวอากลากทั้งปลาหญ้าบ่มีเวลามา เอาหญ้าออก โอ้พี่น้องดูมันดกอยู่แท้เด้ มันดกเด้ ที่จริงมัน <laughs> มันงามส่ำนี้แล้วก็เลยปล่อยมันหยุดบ่เอาปุ๋ยเอาใส่อีก แล้วก็สิเอาปุ๋ยใส่ดอกให้หมากมันใหญ่ เบิ่งพี่น้อง ต้นก็บ่งามปานใดดอกแต่ว่าหมากขาวอากลากไง อัน ข้อยปลูกกะหล่ำไว้ ต้นมันก็ส่ำนี้เดะพี่น้อง ก็เลยเอาปุ๋ยใส่ ปุ๋ยใส่ก็ใส่บ่หลายดอก ประมาณว่าต้นละสิบเม็ดนี่ แล้วเอาน้ำมาใส่บัดนี้ ตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามาว้ายุบลวกถิ่ม <laughs> ยังส่ำนี้ล่ะมาโฮงมาห่างกระโยดกระเยน ต้นที่มันยังนี่นี่ ซุมนั้นลวกถิ่มเบิด ยาหัวมัน มะเขือก็บ่งามเลยแต่ว่าหมากมันดกนะ สะออนแต่มะเขือ รู้จักบ่พี่น้องวังเกี่ยวข้าววัง ปีที่แล้วนี่ โลละหกสิบเจ็ดสิบ สามหน่วยสิบบาท พี่น้องเอ้ยเขาเจ้ามาขายอะนะ บนซัวทุกข่อยได้ปลูก เดี๋ยวนี้ทุกข่อยขายโลละห้าบาท ตอนมันหัวเปลี่ยนปลูกบ่ได้ <laughs> สิเอาโลละสามสิบสี่สิบเนี่ยบ่ได้จักเถื่อ ได้แต่โลละห้าบาท เลาะเบิ่งสวนเออบักเออปลูกไว้จะกินดอกกินยอดมัน กินบ่กินซื่อๆพี่น้องข้อยเก็บไปขายพร้อม <laughs> เออบักพริกเก็บหลายจนว่าหมากโป่งก็บ่ทันนั่นน่ะมะเขือข้อยก็ปลูกเหน็บไว้คุหม้องคุแก่อืมบักพริกเออบักพริกแหมบักพริกตัวนี้มันเป็นน้ำหลังหมูหมากมันขึ้นบ่นั่นน่ะบักเขือข้อยก็อยู่ในป่าบักพริกคุหม้องแก่ทั้งป่าหญ้าป่าบักพริกหญ้าเครือนี่พริกก็บ่หลายต้นดอกมื้อเช้านี่บ่ได้เก็บมื้อเช้านี่หวานทันได้แก่เลยบ่เก็บ อีกจักมื้อสองมื้อพุ่นจั่งสิเก็บให้มันแก่ก่อน เก็บไปมื้อใดก็บ่ยั่งดอกเขาเจ้าซื้อเบิดเพราะว่า ของเฮามันเป็นเฮาเก็บออกจากต้นใหม่ใหม่ไปขายนั่นเวลากินมันก็แซ่บมันสิกรอบ มันก็หวาน บักพริกมันบ่หวานดอกอันอื่น เป็นผักเป็นมีเป็นบักถั่วบักแข้งบักแตงบักเขือเฮามันสิกรอบแล้วมันสดบัดเวลาเขาเจ้าซื้อไปหลายๆจั่งซี้เฮากินบ่เบิดนี่เฮาเอาใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อมันบ่เน่าคันของตลาดนี่มื้อหนึ่งสองมื้อมาเน่าบักพริกคือกันเน่าขวนี่เปื่อย อันนี้นี่บ่มีทาง เป็นอาทิตย์ก็ยังดีอยู่ป่าหญ้ากวางตุ้งฮ่องเต้ กวางตุ้งฮ่องเต้ส่ำนี้ละมื้อมื้อเช้านี่เก็บไปขายแล้วเด้อนี่ เพราะว่ามันผักอันนี้มันใหญ่ไวนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้นี่ใหญ่ไวนั่นอีกสองสองแปลงมื้อเช้าตัดอยู่หั่นอันนี้มะเขือปลูกใหม่นี่ท่านใส่ปุ๋ยอยู่นี่พี่น้องบักถั่วก็ปลูกซองเดียวตั้งแต่พุ่นล่ะไปเกี่ยวข้าวล่ะ มันเป็นหมากก็ได้เก็บขายเท่าคุมื้อนี้เพราะว่าหยังเราต้องเอาปุ๋ยใส่ตลอด อาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่งอาทิตย์หนึ่งใส่เทื่อหนึ่งบัดนี้หมากมันดอกหมากมันนี่ต้นยอดมันก็บ่ตายหมากมันนี่ก็มีเรื่อยๆนี่หน่อยส่ำนี้ก็ได้เช้าละสี่สิบห้าสิบเด้จ้าเก็บมะเขือป่านี่ใกล้สิเบิดแล้วนี่สี่สี่ห้าร่องนี่ปลูกหัวปีกปลูกแตะก่อนหมู่นี่แต่ว่าหมากก็ยังหลาย นี่ไฮนี่มันหลาย มันออกใหม่ มะเขือ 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 นี่บักพริกก็มี บักพริกก็มี บักเขือก็มีพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเหลียวไปทั้งขาวทั้งแดง น้องมาเบิ่งบักทั่วภูมิข่อย บักทั่วภูมิ ลาย อันนี้เขียวนี่ มีแต่หน่วยใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บเนื้อมันหลาย บางพันธุ์หันลายอยู่ก็จริง แต่ว่าเนื้อมันหน่อย เนื้อมันหน่อยแล้วก็มันสิบ่แซ่บมันสิเป็นกระดูกแข็งจังแดง โอ้ยพี่น้องมึงดู ข่อยสิเอาแนวดินี่ เบิ่งหน่วยนี่พุ่นน่ะ มันเต็ม หน่วยบักใหญ่หนึ่งมันเต็ม ครัวภูมิ กินพร้อม ตัวใหญ่ แล้วปลาหยา มันสิไม่เกี่ยวหญ้าออกบ่ได้เกี่ยว อืม ลงปลาบะเขือหน่วยขาวกหลัก ทั้งขาวทั้งแดง เราสิได้เก็บไปตลาดบ่ได้เก็บ จักมือไหนมึง เขือกระแดงหมดล่ะ อันนี้สิเก็บขึ้นเมื่อขาย อ่าซ้ำนี่ละเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายเพ็ญเด้อ สวัสดีจ้า